สวัสดีครับผมช่างแฟลตยะลานะ วันนี้จะมารีวิวรถ MSX ของลูกค้าดู MSX คันนี้กันพอดีมาจาก ที่เพิ่มเติมเนี่ยเราเข้ามาดูตัวรถเลยนะครับ วันนี้ลูกค้าเขาอยากได้อะไรที่แบบมาจัดสรรรายละเอียดให้มันดูลงตัวมากขึ้นนะครับ เราก็เพิ่มสี สี ปรับสีให้มันเป็นสีน้ำเงินสีทองมากขึ้นนะครับไอตัวไหนตอนนี้มีพิเศษก็คือเราเพิ่ม ในส่วนของ อ่า regulator นะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็พอ ปรับมาทั้งคันเลยคันนี้นะครับ มีล้อลอสซี่คู่หนึ่งดุมย่อหน้าหลังนะครับ ก้านไทเทเนียม นะครับ เป็นก้านล้อสีทองไทยนะครับ สวิงอาร์มเป็นของทางร้านนะครับ สวิงอาร์มเป็นของทางร้านเป็นของแฟลตนะครับ เป็น edition ขึ้นมาเป็น อาร์มกล่อง สองพันสิบแปด นะครับ แล้วก็มีโซ่ไทเท รถคันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเน้นเป็นสีน้ำเงินทองนะครับ เป็นสีน้ำเงินทองไทยอะไรเงี้ยครับ ที่เขาเรียกส่วนของประกับเร่งฮันนี่เวลนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ ใช้งานได้ทุกจุดเลยนะครับ เป็นตัว off run ไฟขอทางสูงต่ำสวิตช์ซ้ายขวานะครับ ไฟขอทางใช้งานได้ทุกจุดนะครับ กันสะบัดก็เป็น Öhlins นะครับ ตัว ยี่สิบ เอ สองตัวประกบบนล่างนะครับ อ่า แล้วก็เสร็จทีนี้ข้างนี้ก็เบรกใหม่นะครับ ใส่เป็นกล่องไม้ขีดนะครับ ตัวพักเท้าก็เป็นสีไทเทเนียมนะครับ แล้วก็ได้ปรับเซ็ตโช้คหลังเป็น วาย เอส กระปุกแท้นะครับ ใส่ปั๊มหลัง นะครับ จานสองสองนะครับ ข้างหน้าก็เป็น Nissin หน้าหลังเลย ตามสูตรนะครับ แล้วก็มีเพิ่มเติมเป็นท่อไทเทเนียมนะครับ แท้ทั้งใบเลยครับของทองนะครับ แล้วก็ ด้านบนก็จะมีปั๊ม Nissin นะครับ ปั๊ม Nissin คู่นะครับ ไล่สีสวยงาม matching ทุกอย่างลงตัวนะครับ แล้วก็ประกับ active สองสายนะครับปลอกมือโดมิโน นะครับ ตัวนี้ลูกค้าซื้อมาต้องการให้มันดูเลเวลมากขึ้น เพราะว่าตอนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นใครที่ซื้อของมาจากไหน ติดตั้งไม่ถูกใจไม่มั่นใจว่าช่างที่เรามีอยู่ มันอาจจะไม่โอเคอย่างที่เราต้องการเชิญที่นี่ได้นะครับ เพราะที่นี่รับติดตั้ง อะไรทุกอย่างที่ที่ปกติร้านปกติใส่ไม่ได้ ร้านเรายินดีนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับมันคิดค่าแรงอย่างเดียวที่นี่ได้ซื้อของมาก็มาตั้งที่ร้านได้ หรือเอาอะไรที่ร้านแล้วก็สามารถปรับใส่ให้ได้เลยนะครับสามบาร์หรือประมาณสี่สิบปอนด์นะครับ ลองดูนะครับ โอเค ตัวรันเดิมนะครับ ประมาณนี้พอนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกัน ก็เสียงค่อนข้างจะเร้าใจพอใช้ได้เลยนะครับนี่เป็น นี่ ดับเครื่องนะครับดับงานใช้งานได้